แนะนำสารสนเทศของมหาวิทยาลัยบูรพา 1. เว็บไซต์และระบบสารสนเทศที่นิสิตควรรู้ 2. บัญชีผู้ใช้ Username Password 3. การจัดการบัญชีผู้ใช้ด้วยตนเอง และการเชื่อมต่อระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต 4. ระบบอีเมลสำหรับนิสิต เรามาดูรายละเอียดแต่ละหัวข้อกันเลยนะครับ เว็บไซต์และระบบสารสนเทศที่นิสิตควรรู้ เว็บไซต์มหาวิทยาลัยบูรพา www.buu.ac.th เว็บไซต์มหาวิทยาลัยบูรพา วิทยาเขตสระแก้ว www.sakaeo.buu.ac.th เว็บไซต์คณะเทคโนโลยีการเกษตร agri-tech.sakaeo.buu.ac.th เว็บไซต์คณะวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ sciso.sakaeo.buu.ac.th ระบบบริการการศึกษา reg.buu.ac.th เป็นระบบลงทะเบียนเรียน ตรวจสอบตารางเรียน ปฏิทินการศึกษา ระบบสารสนเทศกองกิจการนิสิต affair.buu.ac.th เป็นระบบสารสนเทศให้บริการนิสิต ด้านหอพักนิสิต กิจกรรมนิสิต ทุนการศึกษา ทุนกยศ ทุนกลอ กองทุนอุบัติเหตุสำหรับนิสิต และการผ่อนผันทหาร ระบบประเมินการเรียนการสอน assess.buu.ac.th เป็นระบบที่เปิดโอกาสให้นิสิตประเมินการสอนของอาจารย์ในแต่ละรายวิชาทุกภาคการศึกษา ในหัวข้อถัดไปเป็นการแนะนำเกี่ยวกับบัญชีผู้ใช้งานผ่านเว็บไซต์สำนักคอมพิวเตอร์ ict.buu.ac.th บัญชีผู้ใช้งาน BUU Account ใช้สำหรับยืนยันตัวตนของผู้ใช้งานในการเข้าถึงระบบเครือข่าย ระบบสารสนเทศ และการบริการด้านไอทีของมหาวิทยาลัย บัญชีผู้ใช้งาน BUU Account สำหรับนิสิต เมื่อรายงานตัวเป็นนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพาแล้ว ก็จะได้รับรหัสนิสิต รหัสผ่าน เพื่อเข้าใช้สารสนเทศของมหาวิทยาลัย หัวข้อถัดมา การจัดการบัญชีผู้ใช้งานด้วยตนเอง ผ่าน myid.buu.ac.th Th ซึ่งระบบสามารถเปลี่ยนรหัสผ่าน ต่ออายุรหัสผ่าน กู้คืนรหัสผ่าน กรณีลืมรหัส และตรวจสอบสถานะบัญชีผู้ใช้งานได้